คลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องเซตกันก่อนเนาะ ก็คืออันนี้เป็นเป็น playlist ของ linear algebra นะครับ โอเค เราพูดถึงเรื่องเซตกันนะครับ เรื่องเซต เซตคืออะไรนะครับ เราจะไม่ได้พูดถึงว่าเซตมันคืออะไรเป็นขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันมี ถ้าเกิดเราผมนิยามว่าเซตเนี่ยมันเป็นแค่ถุงถุงหนึ่งที่เก็บ element ไว้นะครับ คือคือเป็นถุงที่มีของอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ มันจะมีเอ่อ constraint หลายอย่างเนาะ หมายความว่ามันจะมีแบบเรื่อง paradox เรื่องอะไรอย่างนี้อีกนะครับ แต่ว่าเราพูดรวมๆไว้ก็ได้นะครับว่าเซตเนี่ยมันคือวัตถุทางคณิตศาสตร์ที่สามารถมีสมาชิกได้นะครับ หมายความว่าเป็นวัตถุบางอย่างที่มีอะไรอยู่ข้างในได้นะครับ ก็น่าจะเคยคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ เรื่องเซตเนาะ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น A เนี่ยนะครับเป็นเซตนะครับ A เก็บ หนึ่ง สอง สาม ไว้นะครับ หรือว่า B นะครับเก็บ เลขใดๆนะครับที่อยู่ใน ที่ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ที่ x กำลังสอง อ่ะ เรียวจำนวนจริงแล้วกัน ที่ x กำลังสองน้อยกว่าสองอะไรเงี้ยนะครับ คือเราสามารถนิยามเซตหลายแบบเนาะ อันนี้คือตัวเงื่อนไขนะ เงื่อนไข เงื่อนไขหมายความว่าอะไร หมายความว่า เราจะเก็บจำนวนใดๆใน จำนวนจริงเนี่ย ไว้ใน B นะครับ ถ้าเกิดจำนวนนั้นเนี่ยมันเข้าเงื่อนไขด้านหลังนี้นะ เช่นอะไรบ้าง ก็เช่นแบบพวกหนึ่งใช่ไหมหนึ่งก็เข้า อ่ะ B ก็จะมีอะไร อ่าหนึ่งก็อยู่ใน B ใช่ไหม ในกรณีนี้ใช่ไหม เพราะว่าหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งซึ่งก็น้อยกว่าสองก็ ก็เข้าเงื่อนไขนี้นะ หรือว่า หนึ่งจุดสี่ ใช่ไหม หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ อะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ใน B หมดเลยเนาะ ซึ่งเราสามารถเขียนรวมๆได้นะครับว่าด้วยคอมมานะ แบบหนึ่งคอมมาหนึ่งจุดสี่คอมมาหนึ่งจุดหนึ่งสี่หนึ่งสี่เนี่ยว่าอยู่ใน B แล้วก็จะเป็นการบอกว่าไอ้สามตัวเนี้ยมันอยู่ใน B เซตที่เรารู้จักกันแบบ บ่อยๆเนี่ยคืออะไร ก็จะมีพวก complex number ใช่ไหม เซตของ complex number ก็จะเป็นเซตที่เก็บจำนวนเชิงซ้อนไว้นะครับ เช่นพวกอะไรอ่าหนึ่งบวก สอง i pi บวก ei อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอยู่ใน complex number หมด นะครับ ซึ่ง complex number เนี่ยมันมี subset เนาะ subset คืออะไร subset คือเซตที่อยู่ในเซตอีกทีเนี่ยสมมุติว่าผมมีเซต A ใช่ไหม อันเรียกว่ามีเซต A ดีกว่า เซต A เท่ากับหนึ่ง สอง สาม แล้วเซต B เท่ากับหนึ่ง สอง เห็นไหมว่าไอ้สองเซต A กับเซต B เนี่ยมันจะมีส่วนที่มันมีสมาชิกตัวเดียวกันอยู่ก็คือเลขหนึ่งกับเลขสองใช่ไหม แล้ว B มีอ่าแล้ว A มีเลขสามตรงนี้ใช่ไหม มันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ แต่เห็นไหมว่า B เนี่ยมันมันไม่ได้มีตัวอะไรเนาะจริงๆว่า B มันก็อยู่ใน A นั่นแหละนะพูดพูดแบบ อย่างเงี้ยอ่ะ A ก็อยู่ใน B ก็อยู่ใน A เลยใช่ไหมอันนี้คือ B นี่คือ B ใช่ไหม เออพอมันมีสมาชิก B เนี่ยนะครับสมาชิกของ B ทุกตัวเป็นสมาชิกของ A หมายความว่าเราสามารถเขียนได้ว่า B เป็น subset ของ A เขียนด้วยสัญลักษณ์นี้นะครับ เนาะโอเค ซึ่งเราเอ่อก็จะมีที่รู้จักกันบ่อยๆ ก็จะมีพวกเอ่อ complex number ใช่ไหม มีจำนวนจริงเป็น subset ของ complex นะครับเอ่อมี real number เนาะ แล้วก็จะมีพวก rational number นะครับ ก็คือเป็นจำนวนตรรกยะนะครับ คือจำนวนที่สามารถเขียนอยู่ในรูปของ m ส่วน n ได้นะ m เป็นจำนวนเต็มนะครับ แล้ว n เนี่ยเป็นจำนวนนับ จำนวนนับที่ผมพูดถึงคือไม่มีศูนย์นะครับจำนวนนับจะไม่มีศูนย์ข้างในนะจำนวนนับจะเริ่มจาก หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีจำนวนอตรรกยะนะครับจำนวนอตรรกยะเนี่ยเป็น complement ของจำนวนตรรกยะนะครับ แล้วก็พูดถึงจำนวนของจำนวนตรรกยะเนี่ยคือ rational number เนี่ยมันจะมีแยกมาเป็นจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็จำนวนนับเนาะที่ผมพูดถึงนะครับจำนวนเต็มก็จะมีพวกอะไร พวกลบสองลบหนึ่งใช่ไหมศูนย์หนึ่งสองไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้พวกเนี้ยจำนวนเต็มนะครับจำนวนนับเนี่ยจะคือเป็นหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยนะไอ้พวกไอ้พวกไอ้ไอ้ q prime เนี่ยนะครับก็จะ contain พวกอะไรพวก pi นะครับพวก e นะครับพวกเอ่อ root สองอะไรเงี้ยอันนี้คือจำนวนอตรรกยะนะครับไม่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้นะก็เราพูดถึงเรื่องของ operation ของ set กันนะครับก็คือกระบวนการทางเซตหมายความว่าเราสามารถเอาสองเซตทำกระบวนการ เช่น เช่น เรามีเซต A กับเซต B ใช่ไหมพอเรามีเซต A กับเซต B เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างเซตใหม่ได้จากสองเซตนี้ คือเป็นเซตที่เกี่ยวข้องกับเซต A เซต B แหละนะครับก็คือสมมติเรามีเซต A เซต B ใช่ไหมเราต้องการสร้างเซตใหม่ที่มันเกี่ยวข้องกับ A B มีการ union หมายความว่า เราสามารถหาเซตใหม่สร้างเซตใหม่ที่เขียนรูปแบบนี้ได้ว่า A U B แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ A ที่เป็นแบบ U กลับหัวแล้วก็ B ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น operation เป็น binary binary เดี๋ยวเราจะพูดถึงอีกทีนะครับ ใน <laughs> ไม่รู้อะขั้นในคลาสหน้านะครับไม่เป็นไร อันเนี้ยนะครับหมายความว่าอะไร A A U B เนี่ยเป็นเซตใหม่ที่มันรวมเซต A และเซต B เลยนะครับ คือเป็นเซตใหม่ที่เรารวมทุกสมาชิกของ A และ B แล้วก็เซต A cap B เนี่ยหรือว่าไอ้เซต A intersect B เนี่ยนะครับ อันนี้เขาเรียก intersect เนาะ ก็คือเป็นเซตใหม่นะครับที่สร้างมาจากเซต A และเซต B เนี่ยที่อยู่ระหว่าง A กับ B หมายความว่าเป็นเซตที่มีสมาชิกของ A และ B นะครับ ก็คือไอ้ตรงนี้นะครับที่ผมวงไว้เนี่ยนะครับ จริงๆเราสามารถนิยามได้นะครับ นิยามเขียนนิยามแบบรัดกุมได้ก็คืออ่ะเซต A U B เนี่ยนะครับ เรานิยามว่ามันคือเซตนะครับที่เก็บสมาชิก x นะครับ เมื่อนะครับ x เนี่ยอยู่ใน A หรือ x อยู่ใน B แล้วก็อย่าง A intersect B เนี่ยเราก็นิยามได้เหมือนกันนะครับว่า A intersect B เนี่ยมันคือสมาชิกของ A และ B นะครับ หมายความว่า x เนี่ยต้องอยู่ใน A และ x ต้องอยู่ใน B นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือนิยามโดยกันเราพูดถึงในในมุมมองของถึงขั้นสมาชิกนะครับ อีกอันหนึงนะครับก็คือ A ลบ B ใช่ไหม A ลบ B เนี่ยเป็น operation ที่เราเขียนได้ว่าเราจะเอาทุกตัวที่ไม่ได้อยู่ใน B คืออยู่ใน A นะครับ เป็นสมาชิกที่อยู่ใน A อย่างเดียวก็ได้ อย่างอย่างเดียวอยู่ใน A อย่างเดียว หมายความว่าเราจะเลือกสมาชิกเนี่ยมี A กับ B ใช่ไหม เราจะเลือกแค่ A นะครับ A ลบ B คือเราเอาแค่ A ไม่เอา B นะครับ ก็คือเราจะเลือกแค่ x นะครับ เมื่อ x อยู่ใน A และ x ไม่ได้อยู่ใน B ก็ได้เนาะเออเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆ เรื่องเซตก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเนาะ ผมจะพูดถึงเรื่อง field แล้วก็เรื่อง vector space นะครับ